ดีใจที่เราช่วยกัน ที่ช่วยกันดู ช่วยกันทำ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดี ให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจ มาช่วยทำให้ดีอย่างเก่า ให้โลกเรางดงามเรื่อยไป ชีวิตเราคงดูสดใสเหมือนใจต้องการ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากมองทางไหน มีสิ่งที่สวยงามมีทางแม่น้ำลำธารใสเย็น ทุกวันเวลาคงมีแต่ความร่มเย็น ตราบนานเท่านานยังเป็นเหมือนเดิม ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากมองทางไหน มีสิ่งที่สวยงามมีทางแม่น้ำลำธารใสเย็น ทุกวันเวลาคงมีแต่ความร่มเย็น ตราบนานเท่านานยังเป็นเหมือนเดิม ขอบคุณที่ช่วย กันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบ
กราบเรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงครับ
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการอบรมโครงการ จัดระบบความปลอดภัยและการประกันภัยในสถานศึกษา FCNT ของบริษัทสยามสมายประกันภัยจำกัด มหาชน ในวันนี้ ขอบคุณทุกคนครับ
รักคำเดียวที่เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง รักคำเดียวทำให้ใจฉันสว่าง เปลี่ยนฝันมืดดำ เปลี่ยนฟ้ามืดดำให้มีดาว เพราะเธอเพราะเธอรักคำเดียวทำให้ฉันได้ไปต่อ รักคำเดียวเพียงเท่านี้ก็เกินพอไม่ขอมากมายไม่ขอมากไปแค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ นานเท่าไรที่ยังไงไปด้วยกัน นานเท่าไรที่
แข่งไปแล้วเนี่ยไม่ละลายกี่วันนะสามวันแน่ๆเลย
นะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณครูท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
นอกจากคำนี้คำว่า
ชูความสูงๆนิดนึงได้ไหมคะ โอ้โหเรามาลุ้นกันเลยนะคะกับท่านแรกที่ได้รับรางวัลประเภทแรกไป แก้วเยติท่านแรกคูปองสีเขียวหมายเลข สี่หนึ่งค่ะ
อยู่ไหมครับผมสี่หนึ่งสีเขียวใช่ไหมครับ
สี่หนึ่งสี่ไมโครเวฟนี้เหมาะมากๆสำหรับคุณครูแม่บ้ ที่ชอบเวฟอาหารให้ร้อนร้อนๆอุ่นๆน่าทานนะคะ
ใช่ครับร้อนๆเลยนะครับอันนี้นะฮะอยากร้อนกี่องศาอุณหภูมิเท่าไหร่ บิดไปหมุนไปให้สุดเลยนะครับ
สำหรับคุณครู ผู้โชคดีที่ได้รับไมโครเวฟโตชิบ้า ได้แก่ ศูนย์สี่เจ็ดสีเหลือง ศูนย์สี่
อ่าแถวหน้านะครับผมโอ้โห ด้านหน้าสุด
มาแล้วค่ะ สำหรับคุณครู และแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับรางวัลใหญ่ของสยามสมายสาขาอุตรดิตถ์ตู้เย็น แอล จี ได้แก่ หมายเลข หนึ่ง สี่สีเขียว
เรียนเชิญเลยนะครับ สีเขียว สีเขียวหนึ่งสี่นะครับผมโอ้โห จากโรงเรียนวัด วัดจอมแจ้งนะครับผมคุณครูรุ่งอรุณยศเสือนะครับโอ้โห